สวัสดีค่ะท่าน FC วันนี้นะคะแม่นาก็ได้รับ พัสดุนะคะ จากผู้ใหญ่ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แม่นาก็มาแกะดูนะคะว่าท่านผู้ใหญ่ส่งอะไรมาให้แม่นานะคะ โอ้โหค่ะ อันนี้เป็น ผ้าใบแบบอย่างดีเลยนะคะ เป็นผ้าใบโพลีแทบนะคะ โอ้โห อย่างดีเลยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่มากเลยนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี แม่นาก็ไม่ทราบว่าเป็นท่านไหนนะคะ ส่งมาให้แม่นานะคะ แม่นาก็ เดี๋ยวแม่นาจะ ตอนนี้แม่นาก็มีอยู่แล้วนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่คนก่อนส่งมาให้ แต่ผืนนี้นะคะ แม่นาจะเก็บเอาไว้สำรองนะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าผืนนี้จะสามารถกันฝนได้ด้วยนะคะ ค่ะ แม่นาก็ขอเก็บเอาไว้สำรองเลยนะคะ แม่นาก็เอาไว้ใช้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ เป็นท่านไหนเนาะ ส่งมาหาแม่นาก็ไม่มีชื่อนะคะ ท่านเป็นใครอยู่ที่ไหน แม่นาก็ขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ แม่นาขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ อ๋อขอบคุณครับ พารวยขอบคุณครับ พารวยขอบคุณด้วยครับ โอ้โห ครับ ขอบคุณครับ แม่นาจะเก็บไว้กลางนะคะ โอ้ครับพารวยจองเลยนะพารวยชอบฮะตื่นเต้นเหรอลูกเหรอโอ้ยตื่นเต้นไม่เอานะอย่าข่วนนะเดี๋ยวขาดนะไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะครับ แหม นอนเฉยๆสิ นอนเฉยๆสิ อ่าฮะ